อันนี้ก็แม่นคือ
จ้าปู่
นายน้ำบวบ นางไว้คุณสังสีสา สุภากรโอ้อ่านคือเก่งไว้พอ วารุณีสุพรรณีวิวัน เสียงคือดีรู้ยังพอคือว่าเสียงเหรอลืมว่าบ่
ครับ เสียงปูดีอยู่ครับ
ม่วนอยู่เนาะ
ครับ
ทำมันทั่วมา โอ้
<laughs>
เอามือเข้ามือแล้วมือเข้ามือมาแค่แกใหญ่พอรับแค่เยอะคือบอก
เก็บไว้
ท่านพอรับแค่ดัง
มีฝากไว้
เว้ย
ครับปู
ค่ะ
ดังทั่วประเทศเนาะ อันนี้นางกีฬาพ่อเนาะ ร่วมขางทึ่งฮึดลงท่านนางหนูรัต เป็นหยัง นายพิรพัฒน์เป็นหยัง ลูกเกาหลีบอก ให้อยู่รอดปลอดภัยว่าเป็นหยังดอก นางคำเนื้องอท้องมุกดาเขื่อนคำอาหารมือโคกมือราบมือโคกมือมันถึงแล้วก็รวย มันหลายคนยืมทำมือร่านางสาวกินจนาขอหืมนางอัมพรร่วมทำโรงท่านไข่น้ำ
ครับปู
กับน้องนาชา โอ้ยวันนี้มันสีขาววันนี้แหละเยี่ยมพ่อเป็นยังจังแนะนำให้อึ้งนางนาชาถวายไข่
เป็นหยังครับปู
มันเลย
<laughs>
เมื่ออื่นนะ
ครับ
แต่ว่าขั้นถวายไข่มันสีขาวคือจูนพูนนะเรื่อง
ครับปู
จูนพูนจูนพูนเนาะ
ครับ
ให้อีนางอินตนาขอเข็มมือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงๆแล้วก็รวยๆเด้อลูกเด้อทำบุญร่วมกันนั่นละ อ่านคือว่ามันง่ายๆก็เรื่อง
ครับปู
ขั้นบ่ได้เข้าทั้งกระสือนี่อ่านบ่ออกเด้อคือบอกให้
ครับ
นายสุเทพกีรารัตน์ธัญญาสอนให้บอกเชื่ออื่นอ่านจ้างกับอ่านบ่ออก ข้าพเจ้านางรัชนี นางเกษรา รอดต่อสุพรรณนะจักมันยังบุ ร่วมถวายร่วมสร้างมหาเจดีย์ย่อเอาเรื่องย่อแต่คือเหมือนยังอ่านบ่ออกเนาะ นางจารุ นิพา พร้อมกับนอสอนิชาภาพิมพิสารมือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยทุกๆคนเจริญเจริญ นั่งอาทิตย์จะได้ยะลือลือเอมือ ถวายพวงมาลัยมิสเตอร์ทอมอเทงฮามัดเจียนเชงถวายปัจจุปัจจัยร่วมสร้างมหาเจดีย์พวงมาลัย200ผลไม้9อย่างโรงทานไอติม1ครั้ง งานวันที่9พร้อมโรงทานไข่กับน้องนาชาขาเลยพร้อม ตีปูตาพร้อม ปูตาเลย2,000 มันคู่ได้ 100โอ้ว่าเหมือนได้1,000โอ้
สาธุสาธุ
คือพอจะบอกได้ให้หน่อยได้ว่าค่ะ
<laughs>
อ้าวให้มือโคกมือรับมือโคกมือมันหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะจังเบากันอีนั่นคือใจง่าย คือได้หลายก็เก้าลูกดอกคือได้พ้นหนีลูกดอก ขั้นอยากพ้นหนีไปคือ19ขั้นบ่อยากเป็นหนี้เขาให้ไปซื้อ90เนาะเข้าใจไหม
ครับ
ขั้นอยากได้ม่วง ขั้นอยากได้มั่งปูตาน่ะขั้นอยากได้หลายๆนี่ ให้พักกันเฮ็ดบุญ ให้นั่นนะลูก นางกันกาญจนาให้เชื่อมัน ร่วมถวายร่วมสร้างพร้อมกับพวงมาลัยเนาะลูกเนาะ จากต่างประเทศบอก แล้วก็นั่งหนูอ่อนโคตรโค้ง พร้อมกับนายนำพล อ้าว ขอให้นางกาญจนาให้เชื่อมัน พร้อมครับลูกร้านคือรวมบุญมาให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญทุกคนนะลูกนะ ว่าท่านคืนดูคือ
บ่ครับ
อันนี้พันมาช่างของแตงโมแตงโมลูกโตบ่เรือหลายผู้หลายคนหลายคือเครื่องเลี้ยงน้ำอ่านรัดๆก็ได้เนาะนางลำไยหลวงปีสุภาราชจิตราดารุนี้งงรัก อนงอภิยะโอ้จะเป็นอย่างวัดสบายจานเข้ามันดับผู้เขียนรถยืม
ครับปู
เอาแค่นี้ละเด้อเอามือโขกมือราบมือโขกมือหมายสุขภาพแข็งแรงเงินไหลน้องท้องไหลมางวดหน้าฉันอยากได้ถามแตงโมเด้อแตงโมเอ้ย
จ้าปู่
ยืมมันว่าว่าตัวไหนคอยฟังบ่ออกมันเบาหลายตัวโพด เขาว่าจะคือเขาบอกขวัญยืม
<laughs>
ใช้วันยืมแตงโมหรือเบาขวัญยืม เขาบ่ได้ย่องยืมเลยยืมเลยเขาว่าบางทีมันคือเบาดูกระดอกกระเยอะกูได้ฟังบ่ทันจะมันเลขตัวไหนกูได้กูบ่รู้จักเลยมันบอกคือแม่ครู่เว่าได้คันแม่ครู่เว่าฝันตัวเดียว17ได้เลยกูด่าโอ้
ครับ
แม่ครู่เขามาปวดปั่นแม่ครู่เขาเป็นเทวดาเดินดินอีหลีได้พูดอย่างเริ่มพอได้เงินน่ะ
ครับปู
อันคือมันเบาหลายพวกกูฟังบ่ออกเนาะอันคือแม่ครู่เนี่ยโอ้ยเบาตัวเดียวเปื่อยเลย บ่เชื่อชูไปเบิ่งเลยอยู่บ้านวัดป่าบ้านมืดน่ะชูเห็นบ่มื้อน่ะรับประกาศอยู่นั่นน่ะโอ้ยกูได้ค่าแต่เงี้ยอีมึงฟังเด้อว่าถึงมาเนี่ยละวันคือ14แล้วถึงมาเฮ็ดบุญอีกมาแก่คนแก่ใครแก่หลายสิ่งหลายอย่างถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อเราสิเว้าอีก นั่นน่ะเรื่องเว้าจังคือเขาบอกว่าเรื่อง
ครับ
อันนี้เขียดบักแอพร้อมกับนางปัทมาวารตื้ออ่าวจะชมข่างบุญไปเด้อลูกเด้อ
ครับ
แกใครยังเดี๋ยว
ครับ
เยี่ยมครับโอ้บ่มันเยี่ยมตัวละ
ครับ
แค่บักแอผู้แกใครเยี่ยมแกผู้เฒ่า ดวันมือหัน
เขียดบักแอ
บ้านนี้ต้องให้เขียนบอกเอ๋แก้ไข
ให้ยิ้มแก้ผู้เฒ่าติปู่
ยิ้มแก้ผู้เฒ่า เขียนบอกเอ๋แก้ไขเนาะหมดยัง
โลค่ะ
ข้าวฝอยอยู่ อันนี้นางนักน้อยขอขายคุ้มข้างบนพ่อขอได้บ่ขอชื่อเป็นเงินได้บ่เช่าไอได้บ่พอเช่าไอเช่าไข่เช่าเป็นหวัดได้บ่ได้
สาธุเจ้าค่ะปู่
คุณจักบ่ค่ายเขาไหนบ่จะเช่า
ค่ะปู่
ผมมาดูกูกุยมาดูกูกุย อีนางนักน้อยโอ้ทำได้เหี่ยวเหี่ยว ผมมาดูกูกุยมาดูกูกุยขอให้นักน้อยเช่าไข่ขอให้นักน้อยเช่าไอขอให้นักน้อยเช่าขี้มูกน้อยขอให้นักน้อยเช่าโคโคเคเค ขายเท่าไรขายเท่าไรขายเท่าไร670
สาธุ
670เร็วๆมาใช้คันบ่ใช้บ่เช้าไอไร ลืม
ครับ
อันนี้ ขันแก้ไอได้ มันธรรมดาไรขันแก้ไอ ถ้าเบิ่งไออีกปุ๊ ถ้าเบิ่ง ประเทศอื่นจะไอเด้อคือแค่เสียค่ายเด้อ คันผู้ใดไอผู้นั้นเสียค่าย อันนี้ขายของอีนางนางน้อย600เกิดขึ้น เข้าใจโอเคอย่างเช่นว่าได้เลยเรื่อง
ครับ
ด้วยบุญบารมีปู่คือพระค้าพร้อมกับองค์ปู่ตา ช้ายากเก่าเก่าเก็บ ช่วยดลบันดาลให้อีนางนางน้อยเช่าไข่ เช่าไอ ให้ช่วงให้เช่าด้วยปัจจุปัจจัยแต่งคล้ายขึ้นมา600เกิดขึ้น เพียงนะหรือไว้บ่ไอเลย มาทางนี้ป่ะ โอ้เต่าเรื่องน้อยจะไอโอ้เต่า พอถึงหนาแต่นะ อันนี้ เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเขือ นางสาวคำปิ้วโอ้ อันนี้ นางสาวสุภากร อันนี้นางสาวบุญทิ้งมึกจะผู้สาวตัวมหาบักเขือ นางดวงดีเนาะ ให้มือโขกมือหลับมือโขกมือมันหึงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนนะลูกนะเจริญเจริญผ่านมาน้ำบักเขือว่าหนึ่งคือละ อันนี้ก็นาง ป้านิชราเนาะ รวมทั้งบุญมานางสุภาพันธ์ เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาเนาะเอาอุทิศให้ผู้บอกรับขันไปนั่ให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ผ่านมาทางช่องบักเสืออีกกับอีนางกองก่อยนางทองรวด คือว่าทองรวด เอาทั้งบุญอุทิศให้ผู้ดวงรับขันไปคือกันอามือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ นี่มันจะหากระดาษ มือถือหน้ากระดาษ อ้าวขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมาผ่านมาทางช่องยิ้มก็ดีผ่านมาทางช่องบักเขืออื่นก็ดีผ่านมาทางช่องกล่องก่อยก็ดีให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันถึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อ่านเรื่องก่อน
ครับปู
เรื่องแล้วนะ ผู้ใด
ลูกกับเอื้อยเอกจ้ะปู่
อ่ะดูดิมือแห้งแล้วบอกเดี๋ยวมือแห้งกองกอย อ่ะครบเก็บไว้ในครบไข่ได้คือมือแข็งบักฟ้ามากิน เดี๋ยวลงเลยละ บ่บอกโดดเรื่อง
ครับปู
บ่บอกโดดหรอกเอาแค่นี้ละเด้อ เนี่ยน้ำบักพร้าวหวาน
หวานสิปู
ทั้งหวานทั้งหอมต้องซื้อเจ้าเก่าเจ้าประจำ
ครับ
เจ้าเดิมเจ้าที่เขาขายถุงละ90 90ก็พอ เข้าใจนั่งเดิม
ครับปู
ที่ขอเตือนลูกหลานนะลูกเด้อ อย่าพากันมั่วทุ่มเล่นการพนันแล้วลูกเด้อเลขเบอร์มันบ่ดีแล้วลูกคือบ่ถึงมันเหมือนลูกเด้อ
ครับ
ขั้นชื่อน่ะให้จับฉลากกินแบ่งรัฐบาล เอาชุ่มมันเน่นๆเรื่ม
ครับปู
มันบ่เหมือนหลายเรื่ม
ครับ
ชุ่มเขาเขียนไว้ค่ายมือเก้าสูง มือหนึ่งเก้าจังเสีย
ครับ
อันนี้คือการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลไทยเท่านั
ส้าธุสาธุปูครับ
น แมงบ่เรื่ม อย่าไปหาดื่มแนวอื่น
ครับ
การพนันมันบ่ดีเรื่ม
ครับปู
เข้าใจ
เข้าใจครับ
ดื่มแต่ลอตเตอรี่พ่อ
ครับ
เด้อ
ครับ
ตามคำสั่งนะ
ครับปู
โอเคจบข่าวแค่นี้เนาะ
สาธุสาธุครับปู
มือโชคมือรับมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาลูกหลานจงเจริญทุกๆคนเด้อลูกเด้อ
ครับสาธุสาธุปู แชร์ให้ครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะครับแอดยิมก็นำปัจจัยของพ่อพี่น้องสายบุญครับที่ฝากผ่านมาทางช่องแอดยิมนะครับเนาะครับ ครับผมแอดยิมก็นำขึ้นถวายผู้ให้ปู่ก็บอกว่าครับพญานาคเนาะครับเนาะพญานาค พญานาคก็เป็นเจ็ดแล้วเอาพญานาค เก้าเศียรหนึ่งองค์ครับผมเก้าเศียรหนึ่งองค์ครับแอดยิมก็ตีเป็นพญานาคก็เป็นเจ็ด ครับเก้าก็เป็นเก้าแล้วหนึ่งองค์ก็เป็นหนึ่งเนาะครับเนาะ791ครับพี่น้องที่ตีคำเบาคำจาของปู่เนาะครับแล้วก็ปู่ตาบอกว่าห้ามลืมครับเพราะว่าแอดยิมก็เอาไล่ซื้อของ FC นะครับ104ท่านครับที่แอดยิมจด ครับคือมื้อเช้านี้ครับกับมื้อคืนนี้ครับเมื่อวานนี้ครับเบิดมื้อเบิดเว้นครับจดไล่ซื้อของ FC 104ท่านนะครับขึ้นถวายปู่ให้ครับปู่บอกว่า ปู่ให้อวยพรนะครับเนาะให้ครับงวดนี้ครับผมห้ามลืมเจดีย์ 19 ยอดนะครับเนาะเจดีย์พระมหาเจดีย์ 19 ยอดลืมบ่ได้ครับเฮากับพิจารณาเอาครับผมแล้วก็ ปู่บอกว่าแหวนปู่เบี้ยวอีกแล้วกะเข้านิ้วนางแหวนเบี้ยวอีกแล้วครับแต่ว่าปู่บอกวัดบอกล่ม วัด รอบนะครับวงแหวนนะครับเนาะปู่วัดรอบวงแหวนก็คือได้70นะครับเนาะได้70ครับรอบวงนะครับ รอบวงแหวน70แล้วก็ปู่ตาบอก ขันอยากได้หลายให้ซื้อ19ขันอยากเบิดหนี้ให้ซื้อ19ขันอยากได้หลายให้ซื้อ90ครับพี่น้อง งวดวันที่16พฤษภาคมพศ2567เฮาก็ พิจารณาเอาครับแล้วก็ปู่ตาบอกงวดนี้งวดวันที่16พฤษภาคมนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับปู่ตาบอก ให้พ่อกบครับแก้ไข ให้แก้ไขนะครับเนาะแต่ให้แอดยิมแก้ผู้เฒ่าคือเก่าครับพี่น้องให้พ่อกบแก้ไข ให้รถแอดยิม แก้ผู้เฒ่า อาจเป็น90นะครับใครก็เป็น0ผู้เฒ่าก็เป็น9เฮากับพิจารณาเอาครับ ผู้บอกตาผู้ตาบอกให้แอดยิมแก้ผู้เฒ่าบอกพ่อกบแก้ไขครับพี่น้องงวดวันที่16พฤษภาคมพศ2567ครับทั้งช่องก็เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผมบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับเบิ่งเป็น แค่แนวทางครับแล้วก็ปู่ตาบอกนางน้อยยาแก้ไอ นางน้อยอยากเศร้าวะคันอยากเศร้าแต่งค่ายมา670 บาทเป็นยาแก้ไอนะครับเนาะกับ ยาแก้ไอ670 บาทครับ670ก็อย่าลืม970พร้อมนะครับเด้อแล้วก็คำเตือนปู่ตางวดนี้เอาเน้นๆลดเปอร์เซ็นต์ว่า ครับคำเตือนปู่ตางวดนี้เอาเน้นๆครับ90 19ครับพี่น้องมักกะตามกันว่ามักกะพานนะครับทั้งช่องเป็นแชร์แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับคำเตือนปู่ตาฟังแล้วรวยนะครับเนาะครับผมฟังแล้วรวยเบิ่งแล้วรวยครับ FC ท่านใดได้เบิ่งได้ชมแล้วครับก็ขอสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับสำหรับคลิปนี้ท่านช่องก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ FC สายบุญทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆก็อย่าลืมคำเตือนปู่ตาครับ90 70ปู่บอกว่าปู่ตาบอกว่าเตือนให้ลูกให้หลานโยลงไหลในการพนันอย่าเล่นการพนัน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับคำเตือนปู่ตาบอกลูกบอกหลานห้ามเล่นการพนันครับ ครับคำเตือนก็คือ90 19นะครับเนาะให้ไปอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับให้โชคๆมันๆลำๆไปด้วยสำหรับคลิปนี้แอดแตงโมแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ